สวัสดีค่ะ มือบอน Channel by รองอัญนะคะ คลิปนี้นะคะรองอัญก็มีเทคนิคพิเศษนะคะ ในการเลือกซื้อบอนถมยาปะแป้งที่เห็นอยู่นี้ก็คือ เป็นสาวน้อยปะแป้งทั้งหมดของรองอัญที่ซื้อมานะคะ ซื้อมาในนามพริกกับเกลือบ้าง ซื้อมาในนามถมยาปะแป้งบ้าง ซื้อมาในนามสาวน้อยปะแป้งบ้างนะคะ ซื้อมาหลายครั้งหลายเว็บหลายที่ และสุดท้ายก็ประสบผลสำเร็จก็เลยเอาเทคนิค ที่กว่าจะซื้อบอนถมยาปะแป้งได้ถูกต้องนี้มาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่คือต้นนี้คือนางเอก ถ้าท่านผู้ชมเลือกซื้อนะคะ ครั้งแรกเนี่ย ให้ดูที่ใบเลยค่ะ แต่ใบนี้ก็ไม่ได้แตกต่างหรอกบอกอะไรไม่ได้นะคะ <laughs> เอามาดูมาดูอีกใบ เพื่อนๆมาดูใบนี้ เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่าง สังเกตดีๆ สังเกตดีๆ เพื่อนๆเห็นหรือยังคะ เขาจะมีถ้าถมยาปะแป้ง เขาจะมีชมพูปนขาว พื้นเขียวเหมือนกันนะคะ พื้นเขียวเหมือนกันกับสาวน้อยปะแป้งทุกประการ อันนี้อันที่หนึ่งนะคะ ต้นนี้เขามีอยู่สี่ใบ หนึ่งในสี่เนี่ย หน้าใบเขามีชมพูปน ก็แสดงว่าเขาน่าจะใช่ถมยาปะแป้งนะคะ นี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ให้ท่านผู้ชมนะคะ ให้เพื่อนๆที่ติดตามเราอันนี้ค่ะ ดูที่สะดือ สะดือเขาจะมีเม็ดนะคะ จะออกแดงก็ไม่ใช่นะคะ จะออกดำก็ไม่ใช่นะคะ แต่จะต้องมีจุดตรงนี้นะคะ ออกม่วงหน่อยๆนะคะ มาดูใบอื่นมีไหม ใบนี้ก็มองไม่ออกนะคะว่ามีไหม ใบนี้จะเห็นได้ชัดค่ะ แต่ดูเม็ดไม่ได้ เพราะว่าเม็ดเขายังขาวอยู่ เห็นไหมคะ ตรงนี้เลยเนี่ยเขาเรียกสะดือสะดือ เห็นนะคะ นี่เห็นไหม ดูสะดือ ดูความชมพูของนางนะคะ เนี่ยนางก็จะมีความชมพู แล้วก็อีกไฮไลท์อันสำคัญก็คือ เพื่อนๆจ๋า เพื่อนดูตรงนี้ค่ะ เพื่อนเห็นก้านสีชมพูไหมคะ ก้านใบสีชมพูไหมคะ ก้านใบสีชมพูค่ะ นี่แหละค่ะ คือตัวจริงเสียงจริง ถมยาปะแป้งเลยค่ะ ก็สรุปแล้วเราดูอยู่สามอย่างค่ะ ดู เม็ดชมพูปนขาวขาวปนชมพูนี่นะคะ แล้วแต่จะเรียกนะคะ แล้วก็ดูสะดือ รองอัญขอเรียกว่า สะดือดำแล้วกันเนาะ แล้วก็ก้านชมพูนะคะ เนี่ย ก้านชมพู นี่แหละ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ คุณท่านผู้ชม ถึงจะได้มาซึ่ง ถมยาปะแป้ง ที่ตามหามานาน ใครที่ได้ชมคลิปนี้แล้วก็คงจะไม่โดนหลอกเหมือนรองอันนะคะ รองอันเจ็บมาเยอะแล้วก็เอาประสบการณ์นี้มาแชร์นะคะ พอรองอัน ได้มาแล้วก็ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ มือบอนเนาะ คนมันอยู่เฉยๆไม่เป็นก็ผ่าเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ต้น แต่หัวเขาใหญ่อยู่นะคะ ซื้อมา ซื้อมาก็แพงอยู่เพราะเขารู้ว่าเราเราเก็บเนาะ อันนี้ก็ขอให้เขาถ่ายให้ดูว่ามี ตามสเปคเลยว่ามีก้านชมพูไหมมี มีเม็ดชมพูไหม มีสะดือไหมเนี่ย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่า ผู้ที่ติดตามชมนะคะ ก็จะได้ความรู้และมีความเข้าใจ ในลักษณะของบอนสีถมยาปะแป้งกับสาวน้อยปะแป้งเขาจะแตกต่าง กันยังไงนะคะ ทีนี้เราจะเลือกได้ถูกสักทีเนาะ หัวอกคนชอบบอนด้วยกันนะคะ ก็ต่อไปแล้วก็จะไม่โดนหลอกแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เผื่อมีประโยชน์เนาะ คลิปนี้รองอันก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ